สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังวันนี้ก็มาตามติดคดีของน้องชมพู่กันอีกวันหนึ่งนะคะ สืบเนื่องจากคดีของน้องชมพู่ที่หลายๆคนยังคงติดตามกันอยู่ในตอนนี้นะคะ จากในกรณีที่มีเพจดังได้โพสต์ลงในโลกโซเชียลนะคะ สมองถั่วคิดสร้างรูปปั้นน้องชมพู่นะคะ ชาวเน็ตด่าจะหากินกับคนตายอีกแล้ว จากในกรณีน้องชมพู่อายุ3 ขวบที่เสียชีวิตบนเขาเหล็กไฟ กลายเป็นมหากาพย์ ยิ่งสืบยิ่งพบข้อพิรุธแต่ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ เนื่องจากไม่พบหลักฐานทางนิติวิทยาบนตัวน้องชมพู่ที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายได้เลย จนกลายเป็นเรื่องบาดหมางกันใหญ่โตนะคะ เมื่อสาวิตรี แม่ของน้องชมพู่หลุดปากพูดออกมาว่าสงสัยลุงพลนะคะ นั่นคือลุงเขยของน้องชมพู่ต้องประกาศตัดญาติกันเลยทีเดียวนะคะ แถมลุงพลก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจแม้กระทั่งไปสาบานตามที่ต่างๆนะคะ หลังจากการหายตัวไปและถูกพบว่าเป็นศพอยู่ที่บนภูเหล็กไฟ บ้านกกกอกหมู่2ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ ล่าสุด ก็กำลังเป็นที่ถกเถียงกันในโลกออนไลน์นะคะ เมื่อมี Facebook นะคะบิ๊กเรียนนะคะ ได้โพสต์ข้อความว่าเสียงแว่วๆมาแรงแซงสร้างหนัง มันหลอนไปหมดแล้ว ย่าไหวๆยังตื่นตูม หนักกว่าสร้างหนังอีก มีคนสมองถั่วเขียวบอกจะสร้างรูปปั้นน้องชมพู่ ขออย่าให้มันเป็นเรื่องจริงด้วยเถอะพ่อเจ้าประคุณ และยังบอกตบท้ายด้วยว่ารู้แล้วว่าความคิดของใครนะคะ และมีคนก็เข้าไปคอมเมนต์มากมายนะคะ หลังจากที่มีการโพสต์ลงใน Facebook นะคะ แล้วเรามาดูตัวบางตัวอย่างนะคะ ที่คนเข้าไปคอมเมนต์นะคะ หลังจากที่ได้โพสต์ลงไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างคนเข้าไปคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นในกรณีนี้กันบ้างนะคะ ความคิดเห็นจากท่านหนึ่งนะคะ ลากตัวฆาตกรลงโทษดีกว่า หนึ่งชีวิตนั้นมีค่าไม่ต้องเวอร์มากสร้างอนุสาวรีย์หรอก เพราะไม่ได้สร้างวีรกรรมหรือคุณงามความดีต่อแผ่นดิน ถ้าสร้างอนุสาวรีย์เด็กคงปั้นคนดีของกกอก ถ้าเจอศพเด็กคนแรกแล้วกราบไหว้กันรกๆอนาถแท้ๆ ลุงพลอะไรนี่คือคนดีแล้วหรือ ระวังแบบคดีครูจอมขวัญ นะครับ เศรษฐีทั้งหลาย จะมาเรียกคืนบ่ได้ดอกนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ มาดูอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่แสดงความคิดเห็นไว้นะคะ สร้างเพื่ออะไรน้องทำวีรกรรมอะไรไว้หรือบ้าไปกันใหญ่แล้วเอาเงินไปพัฒนาหมู่บ้านเถอะ แล้วจะ ให้ดีพัฒนาสมองคนคิดด้วยก็ดีนะ รู้จักคิดอะไรที่มันดีกว่านั้นหน่อยเถอะอย่าคิดแต่ว่าจะชิงดีชิงเด่นกับคนอื่นเขาหรือจะเอาชนะใครสักคนเอาสมองมาคิด อย่าคิดแบบคนโง่นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ คนเข้าไปคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นในกรณีที่ จะมีคนสร้างรูปปั้นของน้องชมพู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจดังและเจ้าของ Facebook ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะคะข้อมูลข่าวสารใหม่ๆที่จะนำมาเสนอให้กับพี่ๆน้องๆได้ ชมกันนะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ